ฮ้อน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  มายังเนี่ย ยังเนี่ย ฮะ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวเจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะขนมเส้นน้ำเงี้ยวกั๋นนะเจ้าเนี่ย ไปดูวิธีทำกั๋นเลยเจ้า
ดอกเงี้ยวนะเจ้า เฮาต้องแจ้น้ำไว้นะเจ้า พอแจ้น้ำไว้เสร็จ เฮาเอามาต้ม ต้มน้ำฮ้อน ต้มหื้อเดือด ใส่น้ำมันพืชลงไปนะเจ้า แล้วก็ใส่น้ำพริกน้ำเงี้ยวนะเจ้า น้ำพริกน้ำเงี้ยวนี่ของเอื้อยหมูหวานนะเจ้า น้ำพริกน้ำเงี้ยวนี่บ่ต้องปรุงอะหยังเลยเจ้า แค่ใส่เกลืออย่างเดียว เดี๋ยวเฮาค่อยไปปรุงทีหลังเจ้า ผัดน้ำพริกนะเจ้า น้ำพริกน้ำเงี้ยวนี่นะ ผัดหื้อหอมเลยเจ้า ผัดจ๋นเฮาไอแคกๆๆ เลยนะเจ้า ตามด้วยหมูสับนะคะ อันนี้ก็เป๋นน้ำล้างครกนะเจ้า ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็ดอกเงี้ยวนะเจ้า ต้มจ๋นเดือดแล้ว แล้วก็ใส่น้ำพริกที่เราผัดลงไปเลยเจ้า ใส่มะเขือส้มลงไปนะเจ้า ใส่ไปเลย อันนี้เป๋นเส้นขนมจีนแห้งนะเจ้า ซื้อมาจากร้านจีน ขนมจีนบีบสดบ่มีละเจ้า ตังเนี้ย ต้มขนมจีนเสร็จแล้วก็เอามาแจ้น้ำอุ่นไว้นะเจ้า เดี๋ยวเฮามาซาวกั๋น เรียบร้อยแล้วเจ้า ขนมเส้นเฮา เสร็จแล้วเฮามาทอดพริกแห้งกั๋นนะเจ้า พริกแห้งนี่เฮาก็มาทอดน้ำมันฮ้อนๆ นะเจ้า ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเลยเจ้า อันนี้เฮาเจียวน้ำพริกหื้อมันแดงนะเจ้า น้ำเงี้ยวจะแดงขนาดประมาณนี้ล่ะเจ้า ถ้าเฮาบ่เจียวน้ำพริก น้ำเงี้ยวจะบ่แดง แล้วก็บ่เงา ใส่ผักตามใจชอบเลยเจ้า แม่มิ้วจะใส่ถั่วงอก ผักบุ้งลวก แล้วก็ผักชี แค่นั้นละเจ้า
น่ากิ๋นก่อเจ้า อันนี้แม่มิ้วเยียะเองนะเจ้า บ่ได้ไปซื้อใผมาเลย ไปตามมาเลย ย้อยนะคะ น้ำพริกน้ำย้อย กินกับขนมจีน กินกับข้าวเปล่าก็ได้ค่ะ ข้าวสวย อันนี้ของพี่หมูหวานค่ะ ส่งมาให้ ลำเจ้า ลำ ลำแต๊ๆ เลย ใส่ขนมเส้นไปตวยนะเจ้า ใส่ไปในขนมเส้นเลย นี่ เหมาะ ลำลำ ป้าบ่หันกั๋นเนี่ย เห็นก่อเจ้าเนี่ย พริกแห้งทอด พริกแห้งเยียะเองนะเจ้าเนี่ย เยียะคนเดียว อร่อย ลำ ลองไปเยียะกั๋นดูนะเจ้า น้ำพริกน้ำเงี้ยวนี่กะของเอื้อยหมูหวานนะเจ้า เปิ้นส่งมาหื้อจากเมืองไทยปู้นละ มาเถิงแถวอิตาลีปู้นละ มาไก๋เลยอะ ลำขนาด ลำแต๊ลำว่า ลำบ่เผื่อบ่แบ่งใผเลย ใผสนใจ๋น้ำพริกน้ำเงี้ยวกะติ๊งตองมาก็ได้เด้อเจ้า ยังมีสต็อกอยู่ ลำเจ้า ลำแต๊ๆ เลย เผ็ดขนาด นี่ พริกแห้งนี่นะ ไปซื้อมาจากสวน ตากเอง คั่วคนเดียว พอมันแห้งปุ๊บ เฮาใส่ขวดโหลไว้เลยเจ้า นี่นะ ไปซื้อจูสวนเนี่ย ลำ โอ้ เผ็ด เผ็ดแต๊ บ้านเฮาฮ้องพริกอะหยังวะ พริกอันนี้คนลาวเขาปลูก <coughs> พริกหัวเรือก่อ พริกอุบลน่ะ เผ็ด บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย น้ำเงี้ยวมันยังมีเลือดหมูว่ะ บ่มีเลือดหมูเพราะว่าหยังวะ เลือดหมูอะ มันหาซื้อยากจริงนะ ถ้าจะเยียะน้ำเงี้ยว เออ น่าลืมซื้อเลือดหมูไว้ เลือดหมูเฮาต้องไปซื้อร้านจีน ตี้นี่เฮาบ่มีเลือดหมู เอาเลือดคนใส่ก็ได้เนาะ <laughs> อู้เล่น บ่มีเลือดหมูก็ลำเจ้า ลำ ลำ ขอแค่มีดอกงิ้ว ดอกงิ้วนะ ขอหื้อมีดอกงิ้วแค่นั้น จ๋ำไว้เลยเนี่ย ดอกน้ำเงี้ยวนะ ใส่หยังก็ได้ คะแนนจะไปใส่ป๋าแห้ก็แล้วกั๋นนะ ลำ <coughs> ถั่วงอก กำเดียวก็จะหมดจานแล้วเนาะ หิว บ่าย 2 โมงเกิ่ง ตี้อิตาลี บ้านเฮากี่โมงกี่ยาม ลืมเอาเบียร์ใส่ตู้เย็นนะ ช่างเต๊อะ กิ๋นน้ำบ่ได้อะ เดี๋ยวไปเซาะหาเครื่องดื่มแล้วมึง รอกำ เนี่ย ได้ละ หยังวะนะ น้ำหวาน น้ำองุ่น แม่นวะ น้ำองุ่นกิ๋นข้าวลำ ลืมบ่ล่ะ พอนะ จิ้มเขาเหรอ กิ๋นข้าวลำน้ำองุ่น ก๋านกิ๋นไวน์กับไวน์แดงกับกิ๋นข้าวไปตวยนะเจ้า มันเยียะหื้อเฮาเจริญอาหาร บ่ใจ้ว่าเฮากิ๋นคนเดียวหมดขวดจ๋นเมาอะเละเป๊ะปะ บ่ใจ้นะเจ้า เฮาต้องกิ๋นแก้วนึ่ง เพื่อหื้อต่อมรับรสของลิ้นเฮาน่ะ มันได้รับลิ้น รับรส รับกลิ่นอะหยัง มันจะกิ๋นข้าวลำ เนี่ย นี่จานนึ่งยังบ่ปอนะ เดี๋ยวกิ๋นจานตี้สองกั๋นนะ เขาฮ้องว่าน้ำแดง อี้บ่ะ น้ำแดง มาเด้อเจ้า กิ๋นคนเดียวนะเนี่ย บ่มีหมู่กิ๋น จะอู้ไทยกะปะแลด สะดุด จะได้บ่ฮู้ตลกตั๋วเก่าเด้อ อู้ไทย อู้ไปกะเจ็บแอวเด้อ เฮาก็เลยอู้เมือง <laughs> เพราะว่าเป๋นคนเมืองเนาะ คนเหนือเฮานี่ละ คนเหนือแต๊ๆ เลยล่ะเจ้า เหนืออุตรดิตถ์มาหน่อยนึ่งล่ะ อุตรดิตถ์ อิตรดุษ มาเดี๋ยวนี้เมืองแป้เฮาก็โดนน้ำท่วมเนาะ ก็ส่งก๋ำลังใจ๋ไปหื้อหมู่เปื้อนหมู่ฝูงปี้น้อง จาวบ้านจาวนาเฮา น้ำมันมาไป กำเดียวมันก็ไปแล้วเจ้า สู้ๆ กั๋นนะเจ้า กั๋วเหมือนกั๋นนะ น้ำอะ น้ำท่วมเนาะ ลำ ลำคนตี้นี่เลยอะ <laughs> กิ๋นไปก็อู้ไปก็ม่วนดี <coughs> อันนี้บ่ใจ้เนาะ เผ็ด เผ็ด เผ็ดแต่เผ็ดว่ะ เผ็ด เผ็ด ลำ ลำ จะอู้ภาษาหยังกะจ้าง มันตึงบ่เหมือนภาษาบ้านเฮาเนาะ เนาะสูเนาะ ยังว่านะ แหมแก้วนึ่ง พอละ ว่าจะเอาฝาอันปิดไวน์มา มันไวน์มันระเหย โอ้ เผ็ด เผ็ดขนาด นี่กิ๋นแก้วเดียวแต๊นะเจ้า นี่ใส่ตู้เย็นไว้ ไปละเจ้า สวัสดีเจ้า